คำถามการทำงานจากทางบ้านมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ถามมาว่ามีสัญญาณอะไรไหมคะพี่เบนว่าบริษัทจะไม่รอด ถ้ามีแผนกไหนลาออกอ่า ถ้ามีแผนกไหนลาออกบริษัทจะไม่รอด เดี๋ยวพี่เบนจะมาบอกคำตอบแบบลึกๆลงลึกกันให้ฟังเลยนะครับ มาฟังคำตอบกันเลยครับ คำถามนี้นะครับพี่เบนบอกเลยว่าเป็นคำถามที่ว้าวนะคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยว่าเฮ้ยบริษัทมันจะไม่รอดแล้วอะแล้วมีแผนกไหนที่เขาลาออกกันนะพี่เบนอยากรู้จังเลยหนูจะได้แบบเตรียมตัวได้ถูกต้องนะครับพี่เบนขอสรุปให้ฟังเลยนะครับว่าจากที่พี่เบนเห็นเลยนะครับพี่เบนสามารถสรุปมาได้เลยว่าสามแผนกนะถ้าน้องเห็นสามแผนกเนี้ยเขาเริ่มลาออกกันแล้วแล้วก็ลาออกเยอะมากๆนะครับจะเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าบริษัทเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับแล้วก็อาจจะมีการที่ไม่รอดเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับ แผนกแรกนะครับที่พี่เบนบอกเลยนะครับก็คือแผนกบัญชีนั่นเองนะครับแผนกบัญชีนะครับคือแผนกการเงินนั่นเองนะเขาจะต้องทำ invoice ทำ tax ดูงบการเงินบริษัทนั่นเองนะครับดังนั้นเขาต้องรู้นะว่าบริษัทจะมีเงินเดือนจ่ายพนักงานหรือเปล่างบการเงินทางจากลูกค้าหรือการกัดสั่งซื้อของเนี่ยต่างๆเนี่ยมัน match หรือเปล่านะครับหรือถ้าเป็นบริษัทสตาร์ทอัพเนี่ยมีเงินลงทุนเข้ามาอย่างต่อเนื่องหรือเปล่าดังนั้นถ้าคนในแผนกบัญชีนะครับของบริษัทเราเริ่มลาออกนะครับโดยเฉพาะหัวหน้าแผนกบัญชีเนี่ยลาออกแล้วก็ลูกน้องก็ลาออกตามกันไปเนี่ยสัญญาณไม่ดีแล้วครับ พี่เบนบอกเลยว่าต้องเริ่มสังเกตแล้วนะครับว่าเฮ้ยบริษัทเราจะอยู่รอดกันหรือเปล่านะครับดังนั้นแผนกแรกนะครับคือแผนกบัญชีนั่นเองนะครับสำหรับพี่เบนนะแผนกที่สองนะครับก็คือแผนกของเซลล์นะครับแผนกฝ่ายขายนั่นเองนะครับปฏิเสธไม่ได้นะทุกๆ business นะครับทุกๆอุตสาหกรรมนะครับจะต้องมีฝ่ายขายแน่นอนนะครับฝ่ายขายเนี่ยพี่เบนบอกเลยว่าถ้าบริษัทเรานะครับฝ่ายขายเริ่มทยอยลาออกแปลว่าอะไรครับฝ่ายขายคือคนที่ขายของให้ลูกค้าไม่ว่าจะขายฝั่ง บี ทู บี บี ทู ซี ขายออนไลน์อันนี้พี่เบนไม่ไม่ลงลึกขนาดนั้นนะแต่พี่เบนบอกเลยว่าแสดงว่าเขารู้ว่ามันขายไม่ได้เขารู้ว่ามันขายไม่ได้แล้วก็ทำเมื่อมันขายไม่ได้ปุ๊บเนี่ยด้วยสาเหตุต่างๆไม่ว่าจะเป็น Product ไม่ดี Product ไม่ตกเทรนตลาดราคาผันเปลี่ยนไปดังนั้นเซลล์เขาก็ไม่อยู่ครับเซลล์เขาก็ลาออกกันหมดดังนั้นเมื่อเซลล์ลาออกเพราะว่าเขาไม่มีเงินคอมมิชชั่นเขาไม่ได้เงินเข้าตัวเองนะครับนี่คือสัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งนะครับแผนกบัญชีไปละแผนกเซลล์ตามต่อนะครับเฮ้ยมันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลยแผนกเซลล์เริ่มลาออกแล้วแล้วบริษัทเราจะโอเคไหมนั่นเองนะครับและแผนกสุดท้ายนะครับก็คือแผนกที่สามแผนกบุคคลนั่นเองนะครับ HR Human Resource นั่นเองนะปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า HR เป็นแผนกที่ดูแลคัดสรรคนนะเข้าออกนั่นเองนะครับดังนั้นถ้า HR นะครับหลายๆบริษัทอาจจะมี HR สี่ คน ห้า คน หก คน สิบ คนนะครับแล้วแต่ไซส์ขององค์กรแต่ถ้า HR เริ่มลาออกกันแล้วนะครับเขาก็รู้แล้วครับว่าบริษัทไม่น่าจะรอดนั่นเองนะครับอันนั้นพี่เบนสรุปเลยนะครับแผนกอะไรบ้างครับสามแผนกก็คือมีแผนกบัญชีแผนกเซลล์แล้วก็แผนก HR นั่นเองนะครับถ้าสามแผนกนี้นะครับน้องๆคนไหนที่อยู่องค์กรตัวเองนะสังเกตว่าสามแผนกนี้คนเริ่มลาออกเยอะแล้วนะครับพี่เบนว่าก็ลองลองดูนะครับว่าเฮ้ยเราควรสมัครงานที่ใหม่เลยดีไหม หรือว่าถ้าเรารออยู่เนี่ยเราจะได้เงินทดแทนบริษัทเลิกจ้างหรือเปล่า แต่ก็ต้องระวังอีกนะครับว่าถ้าเราอยู่ได้เงินทดแทนตามบริษัทเลิกจ้างเนี่ยเขาอาจจะไม่มีเงินเลิกจ้างเราก็ได้นะเออดังนั้นพี่เบนขอให้คิดดีๆนะครับว่าเราจะ move forward ได้อย่างไร แล้วก็วางแผนการเงินของตัวเองให้ดีด้วยนะครับ ก็สำหรับพี่เบนก็ลองดูสามแผนกนี้ให้ดีๆนะครับ แล้วก็วางแผน career goal ตัวเองให้ชัดเจนถูกต้องนะครับ ถ้าใครอยากจะ move forward หางานรีบทำเลยนะครับ หาความรู้ในการเขียน Resume หาความรู้ในการสัมภาษณ์งาน ดูว่าตัวเองเป็นจุดแข็งอย่างไร brand personality ตัวเองเป็นอย่างไร เหมาะกับบริษัทไหนนะครับทำการบ้านเยอะๆขอให้ทุกคน take care ตัวเองดีๆนะครับ แล้วขอขอให้ทุกคนทำงานในบริษัทที่มั่นคงแล้วก็บริษัทชั้นนำนะครับ โชคดีครับผม